ขอเสียงตบมือต้อนรับศิษย์หลวงปู่พูนนะครับ เขาบอกว่าแกงเขียวหวานเหมือนกัน แต่มันคนละกระทะ เมื่อกี้กระทะแรกผ่านไป เดี๋ยวมาชมกระทะที่สอง เฮ้ ศิษย์หลวงปู่พูน กราบคารวะ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า นะครับทุกๆคณะก่อนทำการแสดง เราจะทำการคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันนี้มาในโทนหัวเหลือง เหลืองทั้งตัว เหลืองทองครับ มั่งมีเงินทอง ชมครับลีลาแต่ละคณะจะไม่เหมือนกัน วันนี้เราไม่ทำการแข่งขันนะครับ เราทำการโชว์ ถวายแด่องค์หลวงพ่อเกศรวัดท่าพระ ขอบคุณทีมงานของคุณเป้ วัดท่าพระ ทีมงานของคุณพันปู่ใหญ่ แล้วก็ทีมงานชมรม ศิษย์เกศรห้าสี่ เอ๊ะ นี่มันภูเขาอะไรฝังนะ เอ๊ะ พญาราชสีห์ ขึ้นไปแล้ว มองหาอยู่ ได้ข่าวว่ามีไม้มงคลอยู่นี่ อย่างนี้เขาเรียกแปดนาฬิกา โอ้โห สวยงามครับ โอ้โหเป็นไงล่ะครับ นะ เอ๊ะเราข้ามมายังไง ตบมือ <laughs> นี่ สวยงามครับนะแต่ละคณะ สร้างผลงานสีสัน นี่ท่านชมครับความบันเทิง ที่แสดงเสร็จสิ้นไปแล้วก็ลูกเจ้าแม่กวนอิม นะที่ท่านกำลังทำการแสดงอยู่นี่ก็ศิษย์หลวงปู่พูน เอฟ ซี สิงโตนะครับ ได้ท่านที่ชอบ หัวแปะหัวซิมครับ จำลองเล็กๆหัวแปะซิม เรามีจำหน่าย ทุกปีเราก็มีจำหน่ายนะฮะ ติดต่อได้กับคุณเต้ท่าพระ เดี๋ยว ช่วยกันดูหน่อยครับ ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับ แต่ผมบอกว่าเขาไปหลายๆงานนะ ข้างบนนี่ยากนะ ท่านมองเนี่ยว่ามันง่าย แต่เวลาขึ้นไปยืนแล้วอะ ขึ้นไปทำการแสดงเนี่ยมันเล่นยาก ผมบอกตรงๆเลยว่ายาก อ่าช่วยกันดูหน่อยฮะ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆไป เดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะครับจบจาก เสาดอกเหมยแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดประมูล หัวแป๊ะซิมนะฮะอยู่ในตู้กระจกสวยๆนะ รายได้ทั้งหมดเข้าวัด นะครับเริ่มต้นที่สามร้อยบาท นะครับแล้วเราจะ ดีดขึ้นไปทีละห้าสิบบาท นะฮะอย่างตั้งไว้สามร้อย นะท่านมาปุ๊บสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบอ่ะเดี๋ยวผมให้คุณเป้เดินไปโชว์ก่อนเอ๊ะ เรามีของดีต้องโชว์ ชมกันต่อ ศิษย์หลวงปู่พูน สวยงามครับ ต้องใช้พละกำลังนะเวลาดึงขึ้นโอ้โห เอาใครตบมือขอให้รวย อ่า ให้กำลังใจนักกีฬาหน่อย
แล้วก็ลูบขอเงิน ใช้อย่าอดอย่าจน ดึงเอาธนบัตรในกระเป๋ามานั้นสักหนึ่งใบแล้วก็ลูบเอาเงินเอาทองขอจากองค์เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ ถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ดูเลข นี่ก็เป็น
พญาราชสีห์ เดินมาถึงครึ่งทางแล้ว ขอขอบคุณครับคณะกรรมการจัดงานขอบคุณทางด้านทีมงานลูกเจ้าแม่กวนอิม ขอบคุณป๋ากอบ ลูกเจ้าแม่กวนอิมขอบคุณคุณหลังพร้อมทั้งทีมงานลูกเจ้าแม่กวนอิมทุกๆท่าน นะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่สำคัญเสมอ ขอบคุณคุณอ๊อตคุณเจ๋งบุญมีนะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันเอานักแสดงมา แสดงด้วยกัน เออมาแล้ว คณะที่โดดๆเนี่ยเขาต้องซ้อมนะครับ ถ้าไม่ซ้อมนี่ ร่างกายไม่ฟิต ไม่สามารถที่จะทำการแสดงได้แบบนี้ โอ้โหเล่นท่ายากเลยนะ สง่างามครับ
เพราะฉะนั้นมัน ก็เรียกว่า
เราเอาไม้มงคลมาแล้ว ลองกินดูก่อนว่ามีพิษหรือเปล่า
อุโบสถ ต้องมีการก่อร่างสร้างนั่ง หลังอุโบสถแล้วเสร็จ บูรณะอุโบสถวัดท่าพระ
ครับเฮงเฮงรวยรวยครับนะยาราชสีห์ได้คายไม้ออกมา
ยังวัด
ดอกไม้มงคลเนี่ยเป็น
โมทนาสาธุท่านที่ร่วม เตรียมจตุปัจจัยบูรณะอุโบสถขอให้ประสบแต่ความสุขขอให้ประสบแต่ความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สำเร็จปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จผล
โอ้สุดยอด แม่ ครับขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งครับนะ ศิษย์หลวงปู่พูน วัดกำแพงบางจาก ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะงดใช้เสียงสักครู่หลวงปู่พูนเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวหาเงินเข้าวัดสักแป๊บก่อน นะ เฮียอ้าว่าไงนะเฮียอ้าให้ห้าร้อยนะ เดี๋ยว